ทางช่องยินดีรับค่าการช่วยเหลือเรื่องค่าดำเนินการผ่านพร้อมเพย์ 0816162366 ขอขอบคุณในน้ำใจของทุกท่านมาณที่นี้
สันติเกนิทานตอนที่ 31 ใครถูกใจ ก็ช่วยติดตามกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องได้อยู่ไปนานๆด้วยนะครับ
แต่แล้วทุกอย่างก็ยังคงเกิดขึ้นเหมือนเดิมอีกซึ่งพระราชาก็ยังส่งอำมาตย์อื่นอีกและเหล่าบริวาร 1,000 คนโดยดำเนินเช่นนี้ถึง9ครั้งแล้วก็ยังไม่ได้รับข่าวสารใดๆกลับมา เนื่องด้วยทุกครั้งที่อำมาตย์และเหล่าบริวารที่ถูกส่งไปนั้น เมื่อมีโอกาสได้เข้าเฝ้าและฟังพระธรรมเทศนาก็จะบรรลุเป็นพระอรหันต์กันเสียทุกคนไป แล้วก็รั้งให้ตนพำนักอยู่ในกรุงราชคฤห์ต่อไปเท่านั้นไม่มีอำมาตย์หรือบริวารผู้หนึ่งผู้ใดที่จะดำเนินการส่งข่าวสารกลับไปยังกรุงกบิลพัสเลยแม้แต่คนเดียวจนในครานั้นพระเจ้าสุทโธนะมีพระราชดำริว่า ชนเหล่านั้นไม่นำกลับมาแม้แต่ข่าวสารใดๆใครหนอจะกระทำตามคำสั่งของเราได้เมื่อทรงตรวจดูในบรรดาข้าราชบริพารก็ทรงเห็นกาลุทายีอำมาตย์ซึ่งเป็นผู้จัดราชกิจทั้งปวงให้สำเร็จได้ดีมาตลอด ถือเป็นผู้มีความคุ้นเคยเป็นอย่างยิ่งกับพระราชวงศ์อำมาตย์ผู้นี้บังเอิญได้ถือกำเนิดขึ้นมาในวันเดียวกันกับพระโพธิสัตว์ไปหนึ่งในสหชาติทั้ง7พระราชาจึงมีรับสั่งกับกาลุทายีอำมาตย์ว่ากาลุทายีเราปรารถนาจะเห็นบุตรของเรา ในก่อนหน้านี้เราได้ส่งอำมาตย์ไปแล้ว9คนกับเหล่าบริวาร 9,000 คนให้ติดตามไปด้วย แต่ในบรรดาคนเหล่า หาได้มีผู้ใดกลับมาแม้เพียงข่าวสารก็หาได้มีไม่อันตรายแห่งชีวิตเป็นเช่นใดเราก็หารู้ได้ไม่ ในขณะที่เรายังมีชีวิตอยู่นี้เราปรารถนาจะได้เห็นบุตรของเราเธอจะสามารถนำบุตรของเรากลับมาได้หรือไม่กาลุทายีอมาตกรับทูลว่าได้แน่นอน พระเจ้าข้าหากข้าพระพุทธเจ้าจะได้บวชพระราชารัฐตอบว่าเธอจะได้บวชหรือไม่ก็ตามขอจงนำบุตรของเรากลับมาให้ได้กาลุทายีอำมาตย์ทูลรับพระบัญชาแล้วถือเอาพระราชสารแล้วเดินทางไปยังกรุงราชคฤห์ เมื่อมาถึงพระเวฬุวันวิหารได้มายืนอยู่ท้ายบริษัทสี่หรือกลุ่มชนที่นับถือพระพุทธศาสนาประกอบไปด้วยภิกษุภิกษุณีอุบาสกและอุบาสิกา ในขณะนั้นเองพระบรมศาสดาทรงแสดงพระธรรมเทศนากาลุทายีและเหล่าบริวารก็ได้บรรลุพระอรหันต์ต่อมาได้บวชแล้วด้วยความเป็นเอหิภิกขุหรือเป็นภิกษุที่ได้รับอุปสมบทจากพระพุทธเจ้าโดยตรงซึ่งการอุปสมบทด้วยพระวาจาว่า
จงเป็นภิกษุมาเถิดธรรมอันเรากล่าวไว้ดีแล้ว พวกเธอจงประพฤติพรหมจรรย์เพื่อทำที่สุดแห่งทุกข์โดยชอบเถิด
พระบรมศาสดาหลังจากที่ได้ตรัสรู้แล้ว ในพรรษาแรกประทับอยู่ที่อิสิปตนะมฤคทายวันออกพรรษาแล้วปวารณาแล้วพระองค์เสด็จไปยังตำบลอุรุเวลาเสนานิคมพระองค์ประทับอยู่ที่ตำบลอุรุเวลาตลอดเวลา3 เดือน ในช่วงระยะเวลานั้นพระองค์ทรงแนะนำชตินหรือนักพรตพวกหนึ่งที่เกล้าผมมุ่นเป็นมวยสูงนับถือลัทธิบูชาไฟมักถูกเรียกว่าฤาษีทั้งสามพี่น้องและชฎิลที่เป็นบริวารจำนวน 1,000 คน ต่อมาในวันเพ็ญเดือนยี่พระองค์ได้เสด็จไปถึงกรุงราชคฤห์เพื่อโปรดพระเจ้าพิมพิสารพร้อมด้วยพราหมณ์และคหบดีชาวแคว้นมคธ12 นหุต หรือ 12000 คนให้บรรลุธรรม จากนั้นพระองค์ประทับอยู่ที่กรุงราชคฤห์อีก2 เดือนโดยลำดับการเป็นเวลา5 เดือนนับแต่ที่พระองค์เสด็จออกมาจากกรุงพาราณสี เมื่อเมนฤดูหรือฤดูหนาวล่วงไปนับแต่วันที่พระกาลุทายีเถระได้มาถึงเวลาก็ได้ล่วงไปแล้ว8 วันครานั้นเมื่อถึงวันเพ็ญเดือน4พระกาลุทายีก็ระลึกได้ว่าบัดนี้วสันต์ฤดูหรือฤดูใบไม้ผลิกำลังจะมาหนทางตามที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าจะเสด็จไปก็ชุ่มชื้นแผ่นดินปกคลุมไปด้วยหยอกเขียวขจีราวป่ามีดอกไม้บานสะพรั่งมันคาหรือหนทางก็เหมาะแก่การสัญจรการนี้เป็นการอันสมควร ที่พระองค์จะเสด็จไปยังนครแห่งราชสกุลพระบรมศาสดาตรัสถามว่ากาลุทายี เพราะเหตุใดเธอจึงพรรณนาถึงการเดินทางด้วยถ้อยคำอันไพเราะเช่นนี้พระกาลุทายีกราบทูลว่าข้าแต่พระองค์ผู้เจริญพระเจ้าสุทโธนะมีพระประสงค์จะพบกับพระองค์ขอพระองค์กระทำการสงเคราะห์แด่พระชนกและเหล่าพระญาติทั้งหลายด้วยเถิด